สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับ ธุรกิจรูปแบบใหม่ที่จะสามารถทำให้ท่านนะครับ มีรายได้หลักแสนหลักล้านได้ ซึ่งธุรกิจตัวนี้นะครับ เราเรียกว่า iTech นะครับ The Evolution of Fintech นะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีคำเตือนนิดนึงก่อนนะครับว่า iTech นะครับเป็นเพียงบริษัทที่ขาย robot trade อัตโนมัติ และระบบ Copy Trade ซึ่งเป็นตัวช่วยในการเทรดสำหรับนักเทรด Cryptocerency นะครับ ดังนั้นผู้ที่นะครับจะใช้ robot จะต้องยอมรับความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาด ซึ่งสามารถตอบแทนได้สูง หรือแม้อาจจะขาดทุนก็ได้นะครับ นักเทรดควรศึกษานะครับตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ก่อนอื่นวันนี้นะครับ ผมมีความยินดีที่จะมาเล่านะครับ สิ่งที่ผมได้เห็นนะฮะมาถ่ายทอดให้ท่านได้รับรู้ครับว่าบริษัท iTech คือใครนะครับ สินค้าและผลิตภัณฑ์ของเขามีอะไรบ้าง แผนนะครับ Affiliate โปรแกรมนะครับของเขาเป็นอย่างไรนะครับ และอนาคตและทิศทางของบริษัทนั้นจะไปในรูปแบบไหนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ได้เลยนะ <coughs> Money Game คืออะไรนะครับ อันนี้ต้องย้ำนิดนึงเพราะหลายๆคนนะครับที่เข้ามาสู่ธุรกิจ Cryptocerency นะครับ หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจและเข้าใจว่ามันเป็น Money Game นะครับ Money Game อ่ะคำจำกัดความง่ายๆเลยก็คือเป็นบริษัทนะครับ ที่เปิดตัวขึ้นมาเนี่ยเพื่อหลอกเอาเงินกับสมาชิกโดยอาศัยผลตอบแทน หรือเรียกง่ายๆว่าเอาเปอร์เซ็นต์กำไรนะครับ หรือจ่ายปันผลเนี่ยเป็นตัวล่อครับ ก็จะให้เดือนหนึ่ง 3-50% หรือบางเจ้าถึง 100% นะ ซึ่ง บริษัทเหล่านี้นะครับ มักจะเปิด 3 เดือนแล้วก็ปิด 6 เดือนปิด 1 ปีปิดจะประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะทำธุรกิจที่ขาวสะอาด ดังนั้นผมจึงอยากจะเปรียบเทียบให้ท่านเห็นว่า Money Game กับ iTech นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยแหละเรามาดู Money Game นิดนึงนะครับ Money Game เนี่ยนะครับมักจะการันตีผลตอบแทนนะครับ บางเจ้าเป็นรายวัน บางเจ้ารายเดือนนะครับ ไม่สามารถนะครับบอกว่าแหล่งที่มาของกำไรมาจากไหน ตัวนี้สำคัญครับ ผมโฟกัสจุดนี้มากเลยนะว่าถ้าผมจะทำธุรกิจอะไรเนี่ย ผมไม่สามารถรู้ได้ว่าเงินที่เขามาจ่ายผมเนี่ยเอามาจากอะไร หรือบอกว่าเอามาจากอะไร แต่ไม่สามารถมีหลักฐานได้ชัดเจน ตรงนี้แหละนะครับ ผมจะตีไปเลยว่ามีโอกาสเป็นมันนี่เกมสูงถึงเรียกว่า 90% เลยนะ และจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้ผลตอบแทนประมาณ 0.5 ถึง 1% ต่อวันนะครับ คือประมาณว่าการันตีจ่ายนะครับ แล้วเราจะต้องโอนเงินก้อนให้บริษัท และบริษัทจะทยอยเงินคืนให้เรานะครับ ลงทุนแล้วไม่สามารถยกเลิกได้ อันนี้สำคัญนะครับ บางแห่งยกเลิกได้นะ แต่ก็บางครั้งยกเลิกได้ก็จริง แต่ก็ได้แค่บางช่วงเวลา หลังจากนั้นพอปิดตัวก็เบิกไม่ได้แล้ว Money Game ส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตก็คือจะคืนทุนประมาณ 3 เดือนหรือ 6 เดือน และที่สำคัญจะให้ผลตอบแทนคนชวนมาก หมายความว่าเขาต้องการดึงดูดให้ท่านไปชวนคนถัดไปนะครับ แล้วสร้างความโลภแล้วทำให้คนม้วนครับ ม้วนก็คืออะไรครับ roll up นะครับ ก็คือเอาเงินกำไรมาเพิ่มทุนไป ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็น Money Game คราวนี้เรามาดู iTech แล้วกันนะครับ iTech ของเรานะครับ เป็นบริษัทที่เรียกได้ว่าจดทะเบียนถูกต้องนะครับที่อังกฤษนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ของเราไม่มีการการันตีผลตอบแทนนะ เพราะอะไรครับ เพราะผมจะพูดเลยนะว่า การลงทุนทุกประเภทไม่สามารถการันตีผลตอบแทนได้ เพราะว่าอะไรครับ มันขึ้นอยู่กับสภาวะตลาด รายได้มาจากการเทรด และที่สำคัญที่ผมชอบก็คือ ตรวจสอบได้ทุกรายการเทรด หมายความว่ากำไรของท่านสามารถเช็คได้ว่าเกิดจากการเปิดออเดอร์ คู่เงินหรือเหรียญคริปโตตัวไหน ซื้อเวลาไหนขายเวลาไหนโบรกเกอร์อะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนตรวจสอบได้และที่สำคัญนะครับ ไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะกำไร 100% ไม่ใช่นะ เพราะมีทั้งกำไรมีทั้งขาดทุนบางออเดอร์ ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาด iTech นะครับเป็นเพียงแต่ API นะครับหรือ robot ที่ไปเชื่อมนะครับกับพอร์ตของท่านนะครับพอร์ตของท่านอยู่ที่ตัวท่านเอง ท่านสามารถ ยกเลิกนะครับการเทรดได้ตลอดเวลาหรือยกเลิกการเชื่อม หรือจะถอนเงิน หรือจะอะไรกับพอร์ตของท่านได้เองนะครับ ท่านสามารถเลือก master ได้ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ท่านทำได้หมด และที่สำคัญนะครับ แผนการตลาดหรือผลตอบแทนที่เขานะครับให้กับเรานะครับ ผมดูแล้วนะมันไม่overpay คือสามารถตรวจสอบได้จ่ายเงินได้จริง ดังนั้นวันนี้นะครับ ธุรกิจ iTech ที่ผมดูนะตอนนี้ก็คือเป็นธุรกิจที่ท่านนะครับ สามารถที่จะตั้งใจทำ3 เดือนถึง 6 เดือน มีรายได้ตั้งแต่หลักหมื่น หลักแสนถึงหลักล้านต่อเดือนได้ เพียงแต่ว่าท่านนะครับมีความตั้งใจแค่ไหน คราวนี้เนี่ยหลาย ๆ คนไม่เข้าใจว่าเฮ้ยคริปโตคืออะไรไม่มีความรู้เลย ผมก็จะมาพูดสั้น ๆ แล้วกันนะครับให้ท่านเข้าใจว่า ระบบการเงินนะครับ หรือวิวัฒนาการการเงินเนี่ยสมัยก่อนนะครับ เรานะครับก็จะเอาสิ่งของมาแลกเปลี่ยนกัน เช่นข้าวไปแลกกับม้า ม้าแลกอาหาร อาหารแลกน้ำ น้ำแลกพืช ผักอย่างเงี้ยนะฮะ ต่อมาเนี่ยเขาก็มองว่ามาแลกกันวุ่นวาย เขาจึงเอาโลหะมีค่านะครับ เช่นเงินนะครับ ทองคำนะครับ หรือสิ่งที่มันหายากๆที่มีค่านะครับ เอามาแทนนะครับ เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนเงินตรากัน เขาก็จะพวกพดด้วงพวกเงินนะครับ สมัยก่อนจะใช้พวกนี้ ต่อมานะครับเขาก็มองว่าโลหะเราเนี่ยมันวุ่นวายต้องมาหาแต่ความต้องการมันเยอะมันหาทองคำไม่พอ แร่เงินไม่เพียงพอกับการใช้จ่าย เขาจึงเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าธนบัตรนะครับ ธนบัตรเนี่ยหรือเงินที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็ถือเป็นการพัฒนาต่อมา แล้วก็พัฒนาออกมามาเป็นบัตร credit card ครับจะได้ไม่ต้องพกเงินให้เยอะแยะใช่ไหมครับก็รูด ต่อมาก็พัฒนามาเป็น e-currency ครับก็คือเงินจำลองที่ คนเขาใช้แลกเปลี่ยนกันก็จะมีพวก PayPal OKPay นะครับ Neteller WebMoney นะครับ สุดท้ายนะครับเมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมา จึงได้ออกตัวหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า Cryptocurrency ก็คือเหรียญอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ โดยใช้เป็นดิจิตอลขึ้นมา ก็คือจะเป็น BITCOIN Ripple ETHEREUM นะครับ Dogecoin มีเยอะมากเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือวิวัฒนาการในการพัฒนานะครับเงินนะครับตรงนี้ คราวนี้เนี่ยหลายๆคนรู้จักได้ยิน BITCOIN แต่อาจจะไม่รู้จริง ดังนั้นเราจะมาทำความเข้าใจว่า BITCOIN คืออะไรนะครับ BITCOIN ก็คือนะครับสกุลเงินดิจิตอลที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2009 นะครับ ซึ่งคนที่สร้างขึ้นมาก็คือคุณซาโตชิ นากาโมโตะนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นคนญี่ปุ่นจริงไหมนะ เขานะครับได้สร้าง BITCOIN อยู่ในระบบ BLOCKCHAIN นะครับ BLOCKCHAIN คืออะไรนะครับ BLOCKCHAIN ก็หมายถึงการเก็บข้อมูลที่ไม่มีศูนย์กลางนะครับ ไม่มีศูนย์กลางก็คือ decentralized database decentralized database ก็คือการเก็บข้อมูลเนี่ยที่กระจาย ดังนั้นเนี่ยนะครับพอมันเก็บข้อมูลแบบกระจายเนี่ยนะครับ จึงไม่มีใครนะครับสามารถเข้าไปแทรกแซงมันได้แม้กระทั่งรัฐบาลหรืออะไรก็ได้นะครับ และที่สำคัญก็คือ BITCOIN นั้นสามารถโอนหากันได้อย่างอิสระรวดเร็วนะครับ ป้องกันการแฮ็กได้นะครับ ก็คือเขาจะไม่มีการมาขโมยเงินท่านได้ แต่ท่านก็ต้องระวังนะ บางครั้งไม่ขโมยเงินท่านนะครับ แต่เขาเปลี่ยนที่อยู่นะครับ แอบเข้าไปบังคับเครื่องของท่าน ดังนั้นเนี่ยนะครับ BITCOIN เนี่ยมีความปลอดภัย แต่แฮกเกอร์ก็ฉลาดครับ ดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องเก็บเหรียญคริปโตอยู่ใน Exchange หรืออะไรที่มีความปลอดภัยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย BITCOIN นะครับราคาเพิ่มขึ้นทุกๆปีทำไมถึงเพิ่มขึ้นล่ะครับ ก็เพราะว่า คุณซาโตชิเนี่ยเขากล่าวไว้ว่า BITCOIN นะครับถูกผลิตมาเพียงแค่ 21 ล้านเท่านั้น เลย 21 ล้านไปแล้วก็หมดครับนะฮะเขาคาดว่ากว่า BITCOIN จะถูกขุดมานะครับ หรือสร้างขึ้นมานะครับเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาอีกประมาณร่วมๆสัก 20 ปีนะฮะถึงจะหมดนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีความต้องการมากขึ้นทุกวัน หายากขึ้นทุกวันโอนหากันได้ไม่มีใครมาแทรกแซงดังนั้นราคา BITCOIN วันนี้จึงทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ คราวนี้นะครับเมื่อสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรามาดูราคา BITCOIN ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกันไหมนะครับ BITCOIN นะครับ 12 ปีที่ผ่านมาเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2009 ใช่ไหมครับ เราก็มาดูกันนะฮะ ปี 2009 นะครับ ราคา BITCOIN เนี่ยอยู่ที่ราคาบาท 1.5 บาท แล้วก็ขึ้นมานะครับ ปี 2010 ขึ้นมาเป็น 8.6 บาทนะครับ 150 บาท 300 กว่าบาท 24,000 8,000 12,000 จนในปัจจุบันมีราคาณวันนี้นะ ก็คือ1,900,000 กว่าบาท และมีโอกาสขึ้นนะ ผมคาดการณ์ว่าในอีก 10 ปีข้างหน้านะครับ BITCOIN เนี่ย มีโอกาสสูงถึงราคา1 BITCOIN เท่ากับ 10 ล้านบาทได้ ดังนั้นวันนี้นะครับ ท่านควรจะถือ BITCOIN ไว้นะครับ เพราะว่าเทรน BITCOIN เนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมได้กล่าวเรื่องว่าราคา BITCOIN เนี่ยจะสูงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะครับ เพราะผมได้ไปบรรยายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ เรื่อง Cryptocerency นะครับตรงนี้ <coughs> คราวนี้เรามาดูย้อนหลังอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเติบโตนะฮะเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดท่านนะครับ 10 ปีที่แล้วท่านซื้อ BITCOIN นะครับ ในทุกๆ 1 ปีเนี่ยอัตราผลตอบแทนเนี่ยจะกำไรหูหลายหลายหลายเปอร์เซ็นต์มากเลยนะครับ ถ้าใครซื้อ BITCOIN เมื่อ 10 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะ จะสามารถสร้างผลตอบแทนมากถึง6,700,000%นะครับ ถ้าท่านถือเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะ ซึ่งมันมากกว่าการ <coughs> ซื้อ พันธบัตรรัฐบาลนั่นเองนะครับ ซึ่งพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยปลอดภัยไหมผมยอมรับว่าปลอดภัยนะครับ แต่นะครับแต่ ปลอดภัยแต่ผลตอบแทนก็ต่ำตามไงนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้เนี่ยเพียงแต่ท่านนะครับเริ่มศึกษาได้เน้นให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของโลกเลยนะ เพราะเขามองว่าประเทศไทยนะครับศักยภาพในเรื่องคริปโตเนี่ยค่อนข้างจะดี และเป็น center ในการที่ว่าชวนคนขยายงานได้นะครับ ดังนั้นประเทศไทยนะครับจึงได้รับเกียรติอย่างมากเลย ให้เป็นประเทศแรกในการขยายเครือข่าย iTech นะครับ แต่ภายใน 2-3 เดือนจะขยายไปทั่วโลก ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมีที่อังกฤษนอร์เวย์นะครับ ลาวพม่านะครับ สิงคโปร์นะครับ แล้วก็เวียดนาม ซึ่งจะขยายไปนะครับ ผมบอกได้เลยว่าช้าไม่ได้ แต่วันนี้นะครับ วันที่ผมได้อัดคลิปตัวนี้นะครับ บริษัทจะไม่เปิดตัวเลยนะครับ และจะเปิดตัวพร้อมกันนะครับ หรือเรียกว่า Grand Opening เนี่ยในช่วงประมาณเดือนตุลาคมปลายเดือนตุลาครับนะฮะแต่ถ้าเกิด Grand Opening จริงๆ ผมคิดว่าน่าจะประมาณพฤศจิกหรือธันวานะ แต่ soft launch หรือออกมาก่อนเนี่ยก็ประมาณปลายตุลาดังนั้นเนี่ยใครที่ได้ยินคลิปผม ในช่วงตุลาคมเนี่ยท่านถือว่าเป็น pioneer หรือเป็นกลุ่มคนแรกๆนะครับ คราวนี้ iTech คือใครล่ะ iTech ก็คือระบบ Copy Trade นะครับ สร้างการเทรดจาก master เก่งๆทั่วโลกนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถทำกำไรจากการเทรดได้โดยที่เราไม่ต้องเทรดเอง แต่บางคนบอกว่าเอ้ย ฉันไม่อยากจะใช้ master ได้ไหม เราก็มีระบบ AI ครับ ที่มีระบบ TRAILLING นะครับ มีระบบ AI และมีระบบ Setting ได้ เดี๋ยวเราจะคุยกัน ในช็อตหน้าว่า Product ของบริษัทมีอะไรบ้างนะครับ และทำไมเราถึงจะต้องทำ iTech ไม่ทำเจ้าอื่นล่ะ เพราะตอนนี้ก็มีหลาย ๆ บริษัทได้ออกมาเหมือนกันนะครับ ความแตกต่างของ iTech ที่แตกต่างกับเจ้าอื่นก็มีอยู่หลายรูปแบบก็คือ เรามี powerful of product and marketing plan หมายความว่าอะไรล่ะ หมายความว่า บริษัทของเรานะครับ เป็นบริษัทที่มีแผนการตลาดที่จ่ายมากที่สุดในโลก และเราเป็นบริษัทที่มี Product นะครับ Development นะครับ ตลอดเวลาเราไม่ได้มี Product ตัวเดียวนะครับ เรามีทั้ง AI Copy Trade นะครับ ดังนั้นนะครับ จุดเด่นของเราก็คือระบบ robot และระบบ Copy Trade ของเรานะครับ จะสามารถสร้างเงินให้ท่านนะครับ 24 ชั่วโมง 7 วัน แล้วมีระบบการเรียนรู้นะครับ ที่สามารถทำให้ท่านเข้าใจถึง Cryptocerency ได้นะครับ เรามีแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมสามารถสร้างรายได้ Passive Income ให้กับท่านแม้กระทั่งนอนหลับนะครับ เราสามารถสร้างกระแสเงินสดให้ท่านได้ตลอดเวลา และที่สำคัญก็คือเรามีทีมงานที่มีคุณภาพนะครับ หลายๆ คนที่เก่งๆนะครับ ได้ตบเท้าเดินเข้ามาหาเราเพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างนะครับให้เกิด Passive Income อย่างแท้จริงครับ วันนี้นะครับถ้าท่านสามารถพบธุรกิจที่สามารถทำเงินให้ท่านแม้กระทั่งนอนหลับได้เนี่ย นั่นถือว่าเป็นธุรกิจที่ดี และถ้าธุรกิจนั้นสามารถทำได้ทั่วโลกได้ด้วยเนี่ยนะครับ และเป็นแผนที่สุดยอดมากสุดยอดไหมครับ แต่คราวเนี้ย แผนจะสุดยอดมากจะต้องมี product ที่สุดยอดด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจึงอยากให้ท่านเห็นนะครับว่า iTech นะครับ คือใครนะครับตรงนี้นะฮะ iTech ก็คือผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับนักเทรดนะครับ มีให้เลือก 4 แบบนะฮะ 4 แบบก็คือตัวแรกก็คือ Robot Setting ครับนะฮะ อันที่ 2 ก็คือ AI Trade ครับ อันที่ 3 ก็คือ Robot TRAILLING อันที่ 4 ก็คือ Copy Trade นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูตัวอย่างของ Product ของเรานะครับ ตัวที่ 1 กันเลยก็คือ Robot Setting ครับ วันนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านนะครับเลือก Robot Setting หมายถึงอะไรนะครับ Robot Setting ก็คือบอทที่ท่านนะครับ สามารถที่จะกำหนดนะครับกำหนดนะฮะ เงื่อนไขนะครับในการที่ให้ robot นั้นออกออเดอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น EMA ตัดกันหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยว product ตัวแรกนะครับ จะออกมาในช่วงของประมาณปลายเดือนตุลานะครับ ซึ่ง Setting ก็หมายความว่าท่านสามารถกำหนดเงื่อนไขนะครับ ที่ท่านต้องการให้ robot เปิดออเดอร์ปิดออเดอร์ได้ตามใจท่านเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเหมาะนะครับกับคนที่มีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ในเรื่องของการเทรดว่า indicator คืออะไรนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยนะ ผมแนะนำให้ใช้ robot ตัวที่ 2 ครับ robot ตัวที่ 2 ก็คือ เขาเรียกว่า AI Trading นะก็คือเป็นระบบที่บริษัทนะครับออกแบบนะครับ ให้ทำการซื้อนะครับและขายอัตโนมัติโดยที่ท่านนะครับ ไม่ต้องมีความรู้เลยนะครับ แค่ท่าน run robot นะครับ robot ก็จะทำกำไรให้ท่านนะครับ สม่ำเสมอนะครับ แต่กำไรอาจจะไม่ได้มากมาย แต่เขาจะเน้นความปลอดภัยนะครับ และมีระบบที่เรียกว่าเป็น AI ก็คือไม่ใช่เป็นแบบ EA ทั่วๆไปนะ AI หมายถึงนะครับ ระบบที่สามารถคิดนะครับแทนเราได้ด้วยนะ ตรงนี้ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้นะครับ เรามาดู robot ตัวที่ 3 นะครับ TRAILLING Bot TRAILLING Bot คืออะไรนะครับ TRAILLING Bot ก็คือบอทที่ทำกำไรระยะสั้นนะครับ โดยมีการล็อกนะครับ Profit เอาไว้ที่ 3%นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายความแตกต่างนะครับของTRAILLING Bot ของเรากับ TRAILLING Bot ของเจ้าอื่นนะครับ TRAILLING Bot ของเจ้าอื่นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าราคานะครับร่วงใช่ไหมครับ robot จะทำการช้อนซื้อนะครับในระยะที่เท่าๆกันครับ เห็นไหมฮะ ถอนซื้อเท่ากันนะครับ ถ้าราคาขึ้นใช่ไหมครับ robot ก็จะทำการอะไรครับ ขายครับ ขายนะฮะ แต่ระยะสังเกตไหมครับว่ามันจะเป็นระยะนะครับที่เท่าๆกันนะครับ robot เจ้าอื่นๆเนี่ยนะครับ การเขียน robot เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นใช้ระบบ grid system ก็คือซื้อซื้อขายขายไปเรื่อยๆ ในระยะที่เท่าๆกันนะครับ แต่ชีวิตจริงนะครับ ราคามันไม่ได้วิ่งไปตามแบบนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นไปแล้วก็ร่วงลงมานะครับ แล้วก็ขึ้นไปหน่อยแล้วก็ร่วงลงมา ดังนั้นเนี่ยการที่เรานะครับจะทำการซื้อนะครับในระยะที่เท่าๆกันเนี่ยมันจึงเป็นอะไรที่มีโอกาสที่เงินเราหมดได้ วันนี้ครับ iTech ของเรานะครับได้ทำการเปลี่ยนกลยุทธ์การเทรดแบบนี้นะครับ ก็คือถ้ามันร่วงนะครับเขาจะซื้อโดยมีนัยยะสำคัญก็คือ เราจะเอาแนวรับแนวต้านนะครับ หรือเครื่องมือนะครับทางด้านเทคนิคที่เป็นการ confirm ว่ามันถึงจุดกลับตัวแล้ว ถึงค่อยทำการเข้าออเดอร์1ครั้งนะครับ คือเราจะไม่ได้เข้าออเดอร์แบบถี่ๆนะไหมฮะดังนั้นนะครับ เวลาเข้าออเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพอราคานะครับกลับไปขึ้นใช่ไหมครับนะครับ ราคากลับไปขึ้นครับ เราก็จะมีทำการล็อกกำไรครับ นะฮะล็อกกำไรนะครับ ถ้าขึ้นไปอีกนะครับ ก็ทำการ เขาเรียกว่าเลื่อนนะครับ การล็อกกำไรขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับ เราจึงเรียกระบบการเทรดแบบนี้ก็ว่า TRAILLING Bot นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะมีการ training นะครับ ตอนที่ Product ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ ก็คือข้อที่ 4 ครับ Product ตัวที่ 4 เป็น Product ที่เรียกว่าตัวเดียวก็จริงนะครับ แต่สามารถครอบคลุมทุกอย่างได้เลยนะ เพราะ Product ของเราตัวที่ 4 ก็คือ นะครับ Copy Trade นั่นเองนะครับ Copy Trade คืออะไรนะฮะ Copy Trade ก็คือเรานะครับ จะให้ท่านนะครับสามารถตาม Master ในการเทรดนะฮะหมายความว่า Master นะครับ ออกออเดอร์ซื้อท่านก็ซื้อด้วย Master ออกออเดอร์ขายท่านก็ขายด้วย Master กำไรท่านก็กำไรด้วย แต่ Master ขาดทุนท่านก็ขาดทุนด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไปเป็นไปตามเงื่อนไขหรือกลไกตลาดนั่นเอง นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนิดนึงก่อนก็คือก่อนที่ท่านนะครับจะตาม Master นะไม่ใช่ว่าไม่เห็นอะไรก็ไปตามไม่ใช่นะครับ เราจะให้ท่านนะครับเห็นประวัติของ Master นะครับว่า Master ท่านนี้นะครับมีผลประกอบการเป็นอย่างไร หรือเทรดผลงานเป็นอย่างไรในอดีตนะครับ จะเห็นออกมาเป็น ลักษณะว่ากำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราอธิบายว่า Master แต่ละท่านนะครับ แสดงผลยังไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยท่านจะต้องเข้าใจเรื่องความเสี่ยงนิดนึงก่อน ความเสี่ยงคืออะไรนะครับ ในระบบการเทรด Cryptocerency จะแบ่งออกเป็น 2 ระบบด้วยกันนะครับ ระบบตัวแรกเราจะเรียกว่าระบบ SPOT ระบบที่ 2 เราจะเรียกว่าเป็นระบบ future นะครับ2อย่างนี้มีความแตกต่างครับ ท่านจะต้องมีความรู้เรื่องนี้ก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยท่านจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะครับ หรือคุยแบบงงๆนะครับ ถ้าท่านเข้าใจปุ๊บ ท่านจะสามารถควบคุมความเสี่ยงด้วยตัวท่านเองได้นะครับ โดยอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ spot เนี่ยมีข้อดีนะ ข้อดีก็คือการเทรดนะครับ จะเทรดในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะครับ1ต่อ 1 ก็คือเหมือนเอาแลกเปลี่ยนเงินธรรมดาเนี่ยฮะซื้อถูกขายแพงธรรมดาครับ มีโอกาสขาดทุนนะครับ แต่นะครับ ไม่มีโอกาสล้างพอร์ตนะครับทำไมถึงไม่มีโอกาสล้างพอร์ตก็คือ ตัวนี้มันเป็นการซื้อเหรียญคริปโตขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยล้างพอร์ตหมายถึงเหรียญคริปโตตัวนั้นจะต้องถูกยกเลิกนะครับ หรือเรียกว่าไม่มีใครต้องการมันแล้วคือมีมูลค่าเป็นศูนย์ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นไปแทบจะไม่ได้นะครับ โอกาสล้างพอร์ตเขาเรียกว่า 0.001 เลยนะ แต่ก็มีข้อเสียนิดนึงครับก็คือท่านก็จะไม่สามารถทำกำไรได้เกิน 1,000% ต่อเดือน หรือมีโอกาสไหมก็มีแต่ยากมากๆทำไมล่ะ ก็เพราะว่า spot ก็คือซื้อถูกขายแพงครับ คือต้องเน้นอะไรครับ เน้นตอนราคาครับ ราคาลงซื้อขึ้นขายครับ เหมือนเราเล่นหุ้นนะครับ ซื้อถูกขายแพงเราจะเล่นรอบได้แค่นั้นนะครับ โอเค คราวนี้เนี่ยนะครับ จุดเด่นของมันก็มีนะ ก็คือท่านไม่มีทางล้างพอร์ต ท่านอาจจะขาดทุนจากมูลค่าเหรียญที่ลดลงเท่านั้น และเทรนที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าอนาคตเทรนมันเป็นขาขึ้น ท่านก็เพียงแต่ถือเหรียญนี้ไว้ครับ สักพักหนึ่งก็กลับมาเท่าทุนแล้วก็กำไรนะครับ ทำกำไรได้ขาขึ้นเท่านั้นและจุดสำคัญก็คือมีคู่เงินให้เทรดหลากหลายนะครับ ความเสี่ยงต่ำ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ใครที่นะครับ อยากจะทำ robot นะครับ หรือความเสี่ยงต่ำๆเนี่ย ก็ให้เลือก Master หรือใช้ robot ที่เทรดที่เป็นระบบ spot นะครับ ตรงเนี้ยความเสี่ยงท่านต่ำครับ แต่บางคนบอกว่าโอเคนะครับ เรานะครับ กล้าได้กล้าเสียใช่ไหมฮะผมบอกได้เลยว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ เรื่องความเสี่ยงนะครับนะฮะดังนั้นนะครับ คนไทยจึงชอบอะไรที่ได้กำไรเยอะๆนะครับ เราจึงมีอีกตัวหนึ่งให้ท่านก็คือระบบ future ครับ future ก็คือการซื้อขาย Cryptocerency ล่วงหน้า ซึ่งตรงนี้จะมีเลเวอเรจนะครับ หรือตัวคูณให้ท่านเนี่ยตั้งแต่1ถึง1ถึง1ถึง100นะครับ จุดเด่นของมันก็คือสามารถซื้อได้ทั้งขาขึ้น เอาง่ายๆครับ ขึ้นก็ทำกำไรได้ ลงก็ทำกำไรได้ แถมมีตัวคูณให้ด้วย ท่านสามารถทำกำไรได้มากกว่าเดือนละ 1,000% ได้ ขึ้นอยู่กับว่าท่านเลือก master คนที่เทรดแบบไหน เทรดสายซิ่งก็ทำกำไรเยอะ แต่ก็แลกมาด้วยความเสี่ยงด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ ท่านสามารถกำหนดความเสี่ยงด้วยตัวท่านเอง นะครับ future เนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสล้างพอร์ตนะถ้าท่านไปเลือก Copy นะครับคนที่เทรดซิ่งซิ่งแรงๆเนี่ยแต่ก็มาแลกด้วยกำไรที่มหาศาลนั้นเนี่ยท่านจะต้องเลือก master ที่นะครับ เทรดตามที่ท่านต้องการเช่น กำไรไม่ต้องมากกลางๆ 10% 20 30 50 100 อันนี้ท่านขึ้นอยู่กับตรงนี้มากกว่านะครับ โอเคนะครับตรงนี้แหละ มันมีข้อดีข้อเสียดังนั้นท่านจะต้องพิจารณาคราวนี้คำถามก็คือการพิจารณา master นั้นควรจะดูอะไรบ้างนะครับผมก็จะให้ท่านเลือกนะครับโดยดู master ดังต่อไปนี้ก็คือ 1 ผลกำไรแหละนะครับแต่หลายๆคนนะครับมักดูผลกำไรอย่างเดียวโอ้โหกำไร 10,000% กูตามคนนี้เลยนะครับปรากฏว่าสัปดาห์เดียวล้างพอร์ตอย่างนี้ก็ไม่ควรนะท่านจะต้องเลือกนะครับคนที่นะครับได้กำไรพอเหมาะนะครับและที่สำคัญครับดอดาวต่ำครับดอดาวคืออะไรเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆแล้วกัน สมมติว่าท่านนะครับมีเงิน100นะครับ100แล้วท่านก็ไปตามหรือท่านเทรดเองก็ได้ท่านเทรดเองปั๊บปรากฏว่านะครับสักพักหนึ่งก็กำไรไป102 103แล้วสักพักหนึ่งผิดทางครับเพราะท่านซื้อขึ้นนะท่านซื้อขึ้นปรากฏว่ามันลงครับ ลงต่ำกว่าที่ท่านเปิดออเดอร์ไอ้อย่างนี้แหละคือท่านขาดทุนแต่ยังไม่ปิดออเดอร์นะคือขาดทุนตอนสถานะนั้นนะครับตอนนี้ท่านในพอร์ตก็จะเหลือเงินอยู่สมมติ95เห็นไหมฮะจาก100อ่ะขึ้นมาเป็น103 104แล้วลงมาเหลือ95 95เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับก็ขึ้นกลับมาเป็นอะไรครับ105 120จนเราไปปิดออเดอร์ที่130เบ็ดเสร็จแล้วเราก็กำไรเท่าไหร่ครับ 30% แต่วันนี้ครับดอดาวคืออะไรครับดอดาวหมายถึงนะครับจุดที่ท่านนะครับรอกลับมากำไรหรือเรียกว่าช่วงที่ไม้ยังเปิดอยู่อ่ะแต่มันขาดทุน 5% ไอ้ตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าดอดาวครับ maximum drawdown หมายถึงว่านะครับ maximum drawdown หมายถึงว่า สูงสุดที่ขาดทุนแต่ยังไม่ปิดออเดอร์นะขาดทุนในสถานะตอนนั้นแล้วกลับมากำไรเนี่ยไอ้ตอนที่ขาดทุนตอนนั้นเนี่ย ขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยการที่ท่านจะเลือก master ถ้าท่านมองว่าคนเนี่ยนะครับผลประกอบการดีนะครับ นะฮะ กำไรหู 10,000% นะครับ 10,000% เขาใช้ exchange อะไรเนี่ยระบบจะมีการบอกนะครับตอนนี้เราจะใช้ของ Binance เป็นหลักเพราะ Binance มี volume การซื้อขายที่สูงมากที่เยอะมากนะฮะ Master คนนี้ใช้ SPOT หรือใช้ FUTURE ท่านก็เลือกเอาถ้าใช้ SPOT เนี่ยผมบอกได้เลยว่ากำไรอาจจะได้เดือนหนึ่ง20 30 อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใช้ FUTURE สามารถทำกำไรได้เดือนหนึ่งถึงพันถึง 10,000% ได้เลยนะเขาใช้คู่เงินอะไรก็คือเทรดคริปโตตัวไหนจะเป็น Ripple ETHEREUM นะครับ Dogecoin นะครับหรือ Binance Coin อะไรก็ตามเทียบกับ USDT นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใช้ทุนเท่าไหร่อันนี้ก็สำคัญนะไม่ใช่ว่าเราไปตาม Master พอร์ต 10,000 แต่ท่านมีเงิน100อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับนะฮะทุนไม่เท่ากันเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดความเสี่ยงครับ สุดท้ายต้องดู maximum drawdown ครับกำไร 10,000% drawdown 50% ไอ้แบบนี้ก็มีความเสี่ยงนะครับ แสดงว่าเขาต้องเคยผิดทางถึงขาดทุน 50% ในระบบแล้วกลับมาถูกทาง แสดงว่าแบบนี้เขาเรียก over trade นะดังนั้นเนี่ยท่านควรจะเลือกคนที่มี maximum drawdown เนี่ยพยายามอย่าเกินสัก 30 ผมถือว่าโอเคนะครับ โอเคแหละ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของท่าน แต่ผมก็จะเกริ่นเอาไว้ เพราะว่าความเสี่ยงขึ้นอยู่กับตัวท่านเองครับ แต่วันนี้เนี่ยถ้าท่านคิดว่าตัวท่านนะครับเทรดเก่ง นะครับ ผมจึงอยากจะเชิญท่านนะครับ มาร่วมเป็น Master กับเรานะครับ เป็น Master กับเราได้อะไรครับ ท่านจะได้รายได้ 5% นะครับของผลกำไรที่ท่านทำได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะคำนวณออกมาเป็นรายวันละให้กับ Master เลยนะครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้นะครับเราไม่ได้ว่าจะรับทุกคนนะครับ เพียงแต่ท่านส่งผลการเทรดนะครับมาให้เราแล้วเราก็จะพิจารณาแล้วก็ค่อย up ท่านนะครับเป็น Master นะครับในส่วนของเรานะครับ ตรงนี้ คราวนี้นะครับการเริ่มธุรกิจกับ iTech มี step การทำธุรกิจอย่างไร เราจะมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนง่ายๆ 1 นะครับ สมัครสมาชิก iTech สมัครสมาชิก strangpro สมัครสมาชิก Binance นะครับ หลังจากนั้นฝากเงินบาทนะครับ เข้า strangpro strangpro แปลงเป็นเงิน BUSD แล้วโอนเข้า Binance ฝากเงินกับ strangpro ก็คือก้อนเดียวกันนะครับ แปลงเป็น BUSD เหมือนเดิมนะแล้วก็โอนเข้า iTech หลังจากนั้นก็เอา iTech นะครับผูก API ครับนะฮะก็จะเป็นข้อนี้ฮะ นะครับเพื่อให้ iTech นั้นสามารถเทรดให้ท่านแทนท่านได้เลยจบ นี่คือ process แต่บางคนก็ยังงงๆอ่ะเรามาดูภาพนี้แล้วกันภาพนี้จะเห็น cash flow หรือการเงินได้ชัดเจนก็คืออย่างนี้ครับ ท่านก็ฝากเงินกับธนาคารที่ท่านต้องการนะครับ พอท่านสมัครนะครับ Bitkub หรือ strangpro ก็ได้นะครับ แต่พอเราจะแนะนำ strangpro มากกว่า เพราะอะไรครับ เพราะว่าวันนี้ครับการที่ท่านจะโอนเงินนะครับเข้าสู่บริษัทนะครับ ตัวที่ถูกสุดตอนนี้นะครับก็คือ BUSD ครับก็คือเงินดอลลาร์นะครับ ท่านจะโอนเป็น USDT ก็ได้นะครับ เป็น Tether นะฮะ แต่ Tether นะครับ ค่าธรรมเนียมก็คือ 5 ดอลลาร์นะครับ หรือบางครั้งก็มากกว่าด้วยนะ เอาง่ายๆครับ ค่าธรรมเนียมแพงมาก แต่ถ้าเกิดท่านโอนนะครับ เขาเรียกว่า stable coin นะครับ ที่เป็น USD เนี่ย ที่เป็น Binance USD นะคือ BUSD ตัวนี้เนี่ย อัตรานะครับ ค่าธรรมเนียมจะถูกมาก ดังนั้นเนี่ยเราจึงแนะนำให้ใช้ตรงนี้ครับ พอแปลงเป็นเงินดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอนเงินไป2ที่ครับ ก็คือโอนเข้าไป iTech ครับ กับโอนเข้าไป Binance นะครับ Binance เนี่ยนะครับ ให้โอนไปเยอะๆเลยครับ เท่ากับ ต้นทางคือ Master Master มีพอร์ต1,000 เหรียญ ท่านก็โอนเข้าไป1,000 เหรียญนะครับ ส่วน iTech นะครับท่านก็โอนเข้าไปนะครับซื้อ robot กับทางบริษัทนะครับแล้วก็โอนเข้าไปนะครับ เป็นค่าธรรมเนียมนะครับของบริษัทนะครับตรงนี้นะฮะคราวนี้นะครับพอผูก API เสร็จท่านทำกำไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ robot ทำกำไรให้ท่านนะครับกำไรที่ได้นะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือ 80% ท่านเอาไปครับเห็นไหมฮะท่านก็เบิกเงินได้เลยนะแต่ 20% ท่านจะต้องโอนกลับมาให้ iTech ครับเป็นค่าธรรมเนียมนะฮะแล้วค่าธรรมเนียมตรงนี้แหละ 20% นะครับเขาก็จะเอา 5% ไปให้ Master ไงที่เมื่อกี้เรากล่าวถึงนะครับและอีก 15% ก็จะมาอยู่ในแผน Affiliate อีกทีหนึ่งซึ่งก็คือค่าการตลาดตรงนี้แหละครับ แล้วพอเราทำการตลาดนะครับเขาก็จะให้เรานะครับคืนมาเป็น BUSD เข้า strangpro นะครับจริงๆมันจะอยู่ในระบบก่อนท่านก็สามารถเบิกได้ตลอดเวลาครับอันนี้ก็คือโครงสร้างนะครับของเงินนะครับว่าจะเข้าจะออกเป็นอย่างไรนะครับซึ่งสามารถทำได้ทั่วโลกนะครับ